อะไรนะครับ
ที่ผ่านมา
อ๋อ fansign ใช่ไหมครับ
fansign เหมือนคุยกับญาติพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นพี่เป็นแม่เป็นเพื่อนมีหมดเลยครับผมรู้สึกว่าเป็นงาน fansign ที่ สนุกมากเหมือนเวลาผ่านไปไวมากเลยครับผมเพราะว่าแบบว่าได้มีโอกาสได้คุยปกติแบบถ่ายรูปแล้วไม่ได้คุยอย่างเงี้ยเออก็มี หลายอย่างเลยครับบอกคิดถึงให้กำลังใจเตาะว่างน่ารักครับผม
อืม ใช่ครับรู้สึกเหมือน ได้มานั่งเมาส์กับทุกๆคนที่แบบว่าก่อนหน้านี้ไม่ค่อยได้เมาส์กับแบบทุกคนเยอะขนาดนี้มาก่อนครับก็เป็นงาน fansign ครั้งแรกที่รู้สึกอบอุ่นอบอุ่นด้วยครับใช่แล้วก็คุยกับเฮียครับว่าถ้ามีโอกาสจริงๆอยากจะไปนั่นแหละครับสี่ภาคอย่างที่เคยบอกทุกคนไปว่าอยากจะจัดแบบสี่ภาคแต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนที่ภาคกลางครับที่กรุงเทพใช่
ที่ภาคกลาง
ถ้าถึงวันนั้นก็อยากให้ทุกคนไปด้วยเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะภาคไหนก็ตาม
ต้องถามว่าวันนั้นโดนโต๊ะไปกี่มุกคะ
โอ้โหนับไม่ถ้วนเลยครับ
โอ้โห สารพัดมุกเตาะหนูบ้าง จะเอาหนูไปบ้าง
<laughs> มี
บอกเอาเฮียไปด้วย
มีคนจะหิ้วหนูกลับบ้านด้วย
ใช
หนูก็บอกเอาไปเลยแต่ว่าเอาเฮียไปด้วย
่ <laughs>
ฉันอยากรู้ว่าใน part ที่บอกเป็นสี่ภาคมันจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้จริงเร็วๆนี้ไหม
จริงๆจริงๆคิดว่ามีโอกาสเกิดขึ้นจริงแน่นอนครับแต่ว่าช่วงไหนก็ต้องน่าจะต้องรอดูอีกทีหนึ่งครับ
แต่ก็พร้อมรับจำนวนที่แบบอัดแน่นไหมเพราะหลายๆคนมีคนอยู่ทั่วเลยนะเออเขาอยากจะไปเจอเรา
ครับ
อืม
ต้องรอดูว่าทีมงานว่าจะรับได้กี่คนจริงๆก็อยากรับได้มากที่สุดเนาะหนูเนาะแต่ก็ต้องดูแบบว่าแต่ละภาคมีความสนให้ความสนใจมากน้อยแค่ไหนจริงๆแอบอยากเปิดขายอีกเพราะว่ามีหลายคนมากๆแฟนๆแบบชมแบบ
อืม
photobook สวยมากแล้วก็รูปแต่ละอย่างแบบว่า
ใช่
เออบางรูปเราก็แบบเฮ้ยเราถ่าย acc นี้ได้เหรอวะเขิน
อืม
<laughs> แล้วเขาก็มาแชร์กันเงี้ยครับผมจริงๆต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่แบบว่า อุดหนุนและสนับสนุนมากๆเลยครับผม
ใช่ครับ
นอกจากนี้ยังมีไปที่จีนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเดี๋ยวจะมี fansign ที่ประเทศจีนด้วยครับผมเร็วๆนี้
ตอนไหน
อืมถ้าช่วงเวลาน่าจะต้องรอครับต้องรอติดตามเพราะว่า ก็ อีกไม่นานหรอกครับคิดว่าอีกไม่นานใช่
อีกไม่นานเกินรอ
เตรียมตัวยังไงกันบ้างคะ
เต็มตัวหมายถึงว่าไป
ใช่ไปที่จีน
ต่างประเทศใช่ไหม ก็ เตรียมใจไปอยากเจอแฟนๆครับผมใช่ แต่เดี๋ยวมีอีกหลายประเทศ
เตรียมเรียนภาษาจีนเนาะ
เออ
<laughs>
ก็ต้องเตรียมสอนพี่ซีเยอะๆใช่ไหม
ผมก็ต้องทบทวนตัวเองด้วยครับ
ขอจดโพยแล้วกันนะ <laughs> จดโพยอ่านแล้วกันโอเคครับ
<laughs> ก็ จริงๆเหมือนไปนู่นก็ได้ไปฝึกภาษาด้วยเพราะว่าได้ไปคุยกับแฟนๆด้วยครับรู้สึกชอบตรงนี้มากๆเลย
แล้วเฮียคงนั่งๆเงี้ย
ไม่เฮียก็คุยด้วยไงไปดูเป็นล่ามให้เองครับแปลด้วยแต่ว่า
แสดงว่าต้องนั่งใกล้ๆกันเนาะ
ใช่ก็ต้องอยู่ด้วยกันอยู่แล้วครับ
อย่างย้อนไปนิดนึงครับเรื่อง photobook ที่แบบ เรียบร้อยร้อยสุดหมดแล้วนั่นคือ ยอดสูงถึง40 ล้านเลย
โอ้โหจริงๆจริงๆคาดไม่ถึงกันนะครับเพราะว่า
อืม
จริงยอดสูงจริงครับผมเพราะว่าเกินเป็นแบบหมื่นๆเล่มอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบ ทุกวันนี้ยังแบบหืมเยอะมากเลยก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆที่ทุกคนสนับสนุนแล้วก็ให้การ support มากๆเลย
แต่แฟนๆหลายคนก็ยังไม่ได้ก็อยากให้เกิด
ทำอีกไหม
อืม ก็ เดี๋ยวก็ที่จะเปิดอีกสี่ภาคใช่ไหมครับคิดว่าเดี๋ยวจะมีเปิดขายอีกมีอีกแหละครับใช่ถึงตอนนั้นก็ ใครที่มีแล้วถ้าอยากมีเพิ่มก็ซื้อได้อีกนะครับ
<laughs>
<laughs> ใช่ครับส่วนใครที่ยังไม่มีก็รอให้ถึงเวลานั้นแล้วก็ซื้อใหม่ก็ได้ครับ
ของพรีเมียมที่หมดไปแล้วนี่จะมีทำเพิ่มไหมแฟนคลับถามมา
ใช่
อ๋อเออเออใช่ใช่จริงๆนี่แบบว่าทุกคนแบบซื้อของแบบ
หมวกเสื้ออย่างเงี้ย
ในงานเยอะมากครับผมเพ่ราะ
ใช
อืม
ผลิตน้อยด้วย <laughs> ใช่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีของมาไหมแต่คิดว่าถ้าทุกคนแบบชอบหรืออะไรเงี้ยรับรองว่าน่าจะมีเปิดพร้อม photobook เลย
อย่างนี้เรามีคิดว่าจะทำอะไรเพื่อตอบแทนแฟนคลับแบบที่เขารักเราขนาดนี้ไหม
อืมจริงๆก็ รู้สึกว่า ตอบแทนยังไงล่ะครับมอบความสุขให้ทุกคนแหละครับใช่เราก็เป็นรอยยิ้มให้ทุกคนนี่แหละ
ใช่
คิดว่าทุกคนแบบเวลาเปิด photobook อย่างเงี้ยเห็นหน้าหนูกับเฮียก็อาจจะยิ้ม <laughs> ใช่ทุกคนน่าจะยิ้มเอาไปนอนกอดก็ได้นะเพื่อจะหลับฝันดีครับ
แต่หนูก็ยิ้มนะลูก
<laughs> ตื่นมาสันบาท <laughs> อันนี้เล่น
<laughs> ฝันดีหรือเปล่าไม่รู้ครับ
งั้นต้องขอสอนเฮียทำท่าเถ้าแก่น้อยหน้าเมื่อกี้อีกสักรอบได้ไหม
ไม่ยิ้มตาหยี
ไม่ยิ้มตาหยี ตาสลีเหรอ
ยิ้มแบบยิ้มเลย ยิ้มแบบปากยิ้มยิ้มด้วยเฮีย <laughs>
น่ารักไม่ได้เท่าหนูฮะเอาจริง
นี่ไง
อย่าง feedback ของที่ออกไปแบบคนเขาชมเราว่ายังไงบ้างไหมแบบที่แบบไปแล้ว
อืมก็แฟนๆชอบครับใช่อย่างผมมาเอากลับบ้านไปด้วยครับแล้วก็เอาไปเปิดให้คุณพ่อคุณแม่ดูเหมือนกันคุณพ่อคุณแม่ก็ชอบบอกว่าน่ารักมากๆเลยแล้วก็มีสองเล่มด้วยครับแฟนๆก็ชอบครับแล้วแต่ว่าแฟนๆอาจอยากจะบอกว่าอืมเล่มหน้าอาจจะอยากให้มีแฟนๆก็เสนอมาบอกว่าอยากให้มี feel แบบเหมือนถ่ายกันเองใช่สลับกันถ่ายอันนั้นก็น่าสนใจเหมือนกันครับ
สลับกันถ่ายใช่
งาน photobook นี่แฟนคลับ ฝากชื่นชมว่าจับดีมากรู้สึกไงบ้าง
โอ้โหจริงจริงจริง
หายเหนื่อยไหม
จริงๆดีใจกับทีมงานครับจริงๆผมบอกเลยว่าการที่เราแบบอยู่เบื้องหน้าจริงๆเบื้องหลังเหนื่อยกว่าครับผมไม่ว่าจะเป็น process ในการทำงานทีมงานก็แบบว่าเห็น ชมกันเยอะมากว่าการทำงานหรือว่าหน้างานหรืออะไรเงี้ยก็ชมกันเยอะก็รู้สึกดีใจแทนทีมงานมากๆครับผมใช่
กดดันไหมถ้าเล่มต่อไปจะออกมามันทำให้เราตัวเองกดดันไหม
กดดันไหม
อืม
เออ
จริงๆเอาไม่ได้ขนาดนั้นหรอกครับใช่
ไม่ ไม่กดดัน ใช่แต่ถ้ารู้สึกว่าถ้ามีคนชอบสนับสนุนหรือว่ามีเสียงเรียกร้องก็อยากทำอย่างที่หนูบอกก็เคยคุยกันอยู่ว่าสลับกันถ่ายไม่ว่ารูปจะออกมาเป็นไงสวยไม่สวยแต่รู้สึกว่าเราได้ถ่ายกันแบบสลับกันถ่ายมันก็จะเป็น feeling เป็น mood อีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ไม่รู้ว่ามีคนซื้อหรือเปล่าหนู หรือว่าเราทำกันเองเก็บไว้สองคน
ก็ เก็บไว้ดูเองไม่มีใครเห็นนะสิ
ไม่ได้ไม่ได้เราต้องแจก
อย่าง part ของภาพยนตร์บ้างอะ
แต่ปกติแลกกันถ่ายอยู่แล้วหรือเปล่าแต่ปกติเวลาถ่ายรูปเราก็แลกกันถ่ายอยู่แล้ว
ครับ มีครับมีครับผมเวลาอยู่กันสองคนก็ต้องถ่ายกันเองสิเนาะให้ใครถ่ายแต่ถ้าเป็นลูกคู่ก็ต้องเอ้ยขอโทษนะครับถ่ายหน่อยนะครับอะไรอย่างเงี้ย
มีครับ ใช่
สองคนขาอย่าง
อืม
ภาพยนตร์กับแสงระวีเป็นยังไงบ้างคะเห็นว่ามีการแบบไป
ครับ
fitting ไปอะไรนะไปเวิร์กช็อปเออแล้วเป็นไงบ้างเอ่ย
ใช่
ใช่ครับก็เวิร์กช็อปแล้วครับช่วงนี้ก็กำลังเวิร์กช็อปอยู่ครับแล้วก็กำลังทำการบ้าน
อ่า
ค่อนข้างจะหนักหนักหนักหน่วงครับอย่างเมื่อวานได้ไปเวิร์กช็อปกับเฮียแล้วก็พี่ทับทิมด้วยครับ
อืม อ่า
อย่างวันก่อนก็จะเป็นกับน้ำปิงกับพี่น้ำมนต์แต่เมื่อวานไปกับพี่ทับทิมก็รู้สึกว่าพี่ทับทิมมีความเป็นมืออาชีพสูงเขาเป็นมืออาชีพมากๆเลยครับรู้สึกว่าก็แอบกดดันตัวเองเหมือนกันว่า
ค่ะ
เราจะ ทำได้ โอเคใช่ไหมครับ ก็ต้องตั้งใจครับ
ทำได้ ใช่
พอไปลองแล้ว character อะไรต่างๆมันดูยากดูไกลตัวเราทั้งคู่ไหมคะ
ของหนูยากของหนูยากครับผมเพราะว่ามีทั้งแบบ ผีสิงด้วย ใช่
อืม
แล้วก็ส่วนของผมรู้สึกว่า ต้องเล่นยังไงให้ต่างเล่นยังไงให้มีมิติมากขึ้นแต่เราก็รู้สึกว่าการที่เราได้มีโอกาสได้เล่นเรื่องใหม่หรืออะไรเงี้ยเราเหมือนเราเริ่มนับศูนย์ใหม่ครับผมเหมือนเราก็ต้องเข้าโรงเรียนใหม่แล้วก็เรียนรู้ใหม่ใน character หรือว่า production นั้นหรือว่านักแสดงทุกคนอะไรเงี้ย
อืม
ใช่แล้วก็ รอดูครับผมคิดว่าน่าสนใจเพราะว่าบทเข้ามาครบแล้วครับผม
จริงๆมันเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของคู่เลยไหมหรือว่ามีใครที่แบบเคยเล่นแล้วบ้าง
อืมภาพยนตร์
ภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตเลย
เอ้ยแสดงว่าต้องกดดันแอบกดดันกันนิดนึงใช่ไหม
เรื่องแรกเหมือนกันครับ กดดันเหมือนกันครับเพราะว่าจอในภาพยนตร์เนี่ยใหญ่มากๆครับแล้วก็ เวลาดูก็จะเห็นทุกอย่างที่เราแสดงหมดเลยครับเพราะฉะนั้น
ใช่
ถ้าแสดงให้ละเอียดได้มากที่สุดก็คิดว่าน่าจะดี
ยากยากกว่าตอนที่เราเล่นซีรีส์อยู่
คิดว่า อืม
คิดว่า
คง แล้วแต่เรื่องด้วยแหละครับแต่ว่ารู้สึกว่าอันนี้ก็อาจจะมีความยากหน่อยเพราะว่าอย่างซีรีส์ที่ผมเล่นนิ่งเฮียก็จะมีความแบบแอบ
เออแล้วแต่เรื่อง
comedy นิดหน่อยอาจจะมีความ เวอร์บ้างแต่วันนี้เป็นภาพยนตร์รู้สึกว่าอยากจะทำให้มีความ real มากขึ้น
แต่ก็รู้สึกแบบมีความท้าทายเพราะว่าเป็นพีเรียดแบบมีแบบผีด้วยอะไรเงี้ยครับผม
ใช
พี่ซีดู
่
ซีรีส์ teaser ของน้องนิวเนาะเรื่องอะไรนะ
อ่าแฟนดอมใช่ไหมฮะแฟนดอม
แฟนดอมเป็นยังไงบ้างคะ
ชอบซีนนี้มาก
อ้าว <laughs> ซีน้องหันมาสะบัดพรึบ
แซวแซว ดูแบบว่าตัดต่อดีครับผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นซีรีส์ที่แบบว่าจริงๆเรารู้แหละเพราะเคยต่อบทให้หนูว่ามีพล็อตอะไรบ้างเงี้ยแต่ก็มีน่าจะเป็น ซีรีส์ที่ผ่อนคลายได้พอตัวครับเพราะว่าแต่ละคนก็แบบว่ามีความ comedy ในตัวเองอะไรเงี้ยครับผม
อ๋ออันนี้คือเคล็ดลับก็คือมีพี่ซีช่วยต่อบทให้ด้วย
ไม่ได้ต่อเยอะขนาดนั้นช่วงแรกๆช่วงแรกๆ
ใช่ครับแรกๆช่วงแรกๆตอนไป
ใช่
cast ครับไป cast เฮียก็ช่วยต่อด้วย
แล้วเป็นยังไงบ้างคะเราดูแล้ว
น้องนิวครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
สนุกดีครับรู้สึกว่า มีหลายซีนมากๆเลยที่ฮาครับเข้าไปอ่าน คอมเมนต์แฟนๆที่แบบแท็กในทวิตอย่างเงี้ยทุกคนก็บอกว่ามีหลายซีนมากๆที่ตลกแต่จริงๆอยากจะบอกว่าในเรื่องมีตลกอีกเยอะมากๆเลยครับ
อันน้องนิวครับอย่างเรื่องซิงเกิลซิงเกิลที่ออกมากับพี่มาชาแหละ
ไม่ที่ไปร้องเพลงกับ
อ๋อ
อุ้ยพร้อมไหม
คนฮือฮามาก
ใช่ครับก็เพิ่งปล่อยไปเมื่อวันก่อนใช่ครับเป็นเพลงที่เพลงไม่หลับไม่นอนที่ได้ร้องคู่กับพี่มาช่าครับก็ทาง วันเพลงเพลงกราวได้ชวนเชิญไปครับรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยเพราะว่าพี่มาช่าเป็น ศิลปินระดับตำนานจริงๆครับฟังตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ก็รู้จักพี่มาช่ามากๆรู้จักเป็นอย่างดีเลยครับแล้วก็ชอบเพลงพี่มาช่ามากๆตอนกลับมาที่บ้านคุณพ่อคุณแม่บอกเลยว่า อยากคุณพ่อพยายามหารูปที่เคยถ่ายคู่กับพี่มาช่าอยู่ครับแต่ว่าหาไม่เจออดเลยครับ <laughs> แต่
อ่า เห็นแต่ว่าเคยถ่ายใช่ไหมคุณพ่อเคยไปถ่ายกับพี่มาช่ามา
ใช่ครับเพราะว่าคุณพ่อบอกว่าพี่มาช่าเคยมาร้องเพลงให้เคยมาร้องเพลงงานงานหนึ่งครับคุณพ่อก็ได้ร่วมงานด้วย
เห็นพี่มาชาก็โพสต์ถึงนิวเหมือนกัน
ใช่ครับพี่มาช่าลงไอจี แท็กคู่กับผมด้วยผมก็ รู้สึกเขินรู้สึกแบบ เกรง <laughs> ก็เกรงใจพี่มาช่าเหมือนกันเพราะว่าเออครับแต่ว่าพี่มาช่าสวยมากๆเลยครับตัวจริง ใจดีมากๆด้วยยิ้มสวยมากร้องเพลงก็เพราะเพราะ
รู้สึกยังไงที่แบบว่าเวลาไปร่วมงานกับใครก็ตกคนนั้นได้ ตลอดเลย
ถูกต้องครับทุก
ผม
ไปตก
คนเลย
เขาได้ตก
ตกเลย
เขาได้แต่เขาเข้าด้อมได้อะไรอย่างนี้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีแต่คนชื่นชม
โอ้
อ๋อเอาหมายถึงคนอื่นๆใช่ไหมครับ
ใช่ทั้งพี่มาชาด้วยและที่ผ่านๆมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
พี่มาชาผมตกพี่มาชาด้วยเหรอครับ
ไอ้ก็คือเขาชมชื่นชมนิวไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็เขินที่มาชาชมว่า น่ารักครับพี่มาชาก็สวยเหมือนกันแต่ถ้าผมรู้สึกยังไงเหรอก็ดีใจครับดีใจที่เหมือนเราได้มอบความสุขให้พวกเขาด้วยเหมือนเราได้เป็นความสุขเป็นรอยยิ้มให้พวกเขาอย่างเงี้ย
โอกาสหน้ามีแบบมีลุ้นจะร่วมงานกันอีก
ถ้ามีโอกาสก็ยินดีมากๆเลยครับแล้วก็ ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนนะคะอยาก หรือว่าศิลปินท่านอื่นๆสนใจ ผมก็พร้อมมากๆเลยครับติดต่อมาได้เสมอเลยครับอยากจะร่วมงานกับพี่ๆศิลปินแล้วก็ ดาราท่านอื่นๆอีกเยอะๆเลยครับ
แต่กระแสแฟน
เรียบร้อย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเธอแป๊บนึงแต่กระแสแฟนคลับเขาพูดถึงเยอะเนาะขอที่มีคนชมเธอ
<laughs>
ได้ครับ
โอเคครับโอเคครับ
กระแสแฟนคลับอยากมีอะไรบอกแฟนคลับไหมแล้วก็ฝากติดตามฟังเพลงนี้ได้ที่ไหน
ครับผมก็ อยากจะให้ทุกคนฟังเพลงไม่หลับไม่นอนที่ผมร้องกับพี่มาช่าแบบไม่หลับไม่นอนไปเลยครับ <laughs> อยากจะให้เปิด
ตาเป็นหมีแพนด้าเลยนะหนูไม่หลับไม่นอน
ใช่ฟังแบบฟังทั้งวันเลยครับสามารถเปิดฟังได้ทุกวันเลยเพราะว่าเป็นเพลงที่ฟังสบายมากๆเลยครับพี่มาช่าร้องไว้ได้ไพเราะมากๆ
ใช่เพราะมาก
ใช่ครับก็ อืม อยากเห็นเฮียร้องเหมือนกันครับ
ชอบมากเมื่อกี้เพิ่งฮะ หนู <laughs> เพิ่งชมหนูเองก่อนมางานเนี้ยบอกว่าเพลงไม่หลับไม่นอนเพอมากฟังสบายหูมาก
เขินเลย
แต่ชอบพี่มาชาที่ตอนเล่นแก้มหนูอะ
โอ้พี่มาช่ามาเล่นด้วยอันนี้ก็เขินเหมือนกันครับ
แล้วนี่หนูก็ยื่นแก้มเงี้ย
พี่มาช่าก็จิ้มจิ้มอย่างเงี้ย
เออแล้วอย่างหึ เล่นเกมอ๋อโอเค
เขินแล้วมองตาพี่มาช่าที่พี่มาช่าก็ยิ้มผมก็
น่ารักน่ารัก <laughs>
เกรงไปหมดเลยครับ ครับยังไงก็ฝากเพลงไม่หลับไม่นอนด้วยครับสามารถดูย้อนหลังได้ที่ YouTube เลยครับทางช่องวันเพลงกลาวครับ
โอเคค่ะ
จ้า
ครับ